สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม ครับชาติล้านเหรียญรอ coin garden นะครับผม วันนี้มีเหรียญมาให้รับชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธ พระพุทธอัยการมงคลโลกนาถนะครับผม เป็นเหรียญพระที่ระลึกนะครับ เป็นพระที่ระลึกนะครับของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับนะครับ เป็นงานกระสาบนะครับ อยู่ในตลับเดิมๆครับนี่ครับ เป็นตาคันช่างนะครับผม ด้านบนเป็นเหมือนตาสัญลักษณ์นะครับ ประจำพระองค์นะครับ เป็นตาของหน่วยงานนะครับ คันช่างยุติธรรมครับผมสำนักงานอัยการสูงสุดออกเมื่อปี ปีไหนครับ ปีห้าสี่นะครับผม เป็นเหรียญเฉพาะหน่วยงานนะครับ ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยนะครับ พบเจอน้อยครับ นี่ครับ เป็นทองแดงนะครับ ตามหาเนื้อเงินครับ ท่านใดมีเนื้อเงิน อยากจะแบ่งปันนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ทักมาได้ครับ เป็นของส่วนสมส่วนตัวนะครับผม เป็นคอลเลกชันเล็กๆ เป็นงานอดิเรกนะครับ หาดูได้ยากแล้วนะครับ ทองแดงก็หายากอยู่เหมือนกัน ตามหาเนื้อเงินมาหลายปีแล้วครับ ท่านใดมีนะครับ อยากจะแบ่งปันนะครับ สะสมนะครับ ผมตามมาหลายปีแล้วครับ พระพุทธอัยการมงคลโลกนาถนะครับผม เป็นพระประจำหน่วยสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับนี่ครับ ทองแดงทายผ่านตลับนะครับผม งานกระสาบจะมีนกวายุพักนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะออกแบบได้สวยนะครับ วายุพักนกวายุพักอยู่ด้านล่างนะครับนี่ครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามารับชมของผมนะครับก็ส่วนใหญ่ผมก็จะสะสมเหรียญกระสาบนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นนกวายุพักครับ หรือที่เราคุ้นตาตากระทรวงการคลังครับ หรือว่า ถ้าเราเห็นบ่อยๆใช้ธนาคารสีฟ้านะครับ หรือว่าธนาคารกรุงไทยนี่ครับ ก็จะมีตานี้ครับ หรือหรือที่ทุกวันนะครับ ที่หนึ่งของที่สิบหกนะ เราก็จะเห็นตานี้ครับ บนลอตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นคันช่าง ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับนี่ทองแดง ออกแบบได้สวยมากครับ นะครับ ผมตามหาเนื้อเงินมานานแล้วครับ ไม่มีท่านใดแบ่งปันให้ผมเลยนะครับ เพราะว่ามันออกเฉพาะหน่วยงานแล้วว่าส่วนใหญ่นะครับ บุคลากรหน่วยงานก็จะเอา เก็บสะสม ไม่ค่อยไม่ได้เปิดจำหน่ายจ่ายแจก ปกตินะครับ คือ กษาปณ์มีหน้าที่ของท่านโดยการท่านผลิตแล้วก็ส่งมอบหน่วยงานเลยครับ หน่วยงานก็จะไป เปิดจำหน่ายจ่ายแจกเองนะครับ นี่ยิ่งยุคเมื่อก่อนนี้นะครับ การประชาสัมพันธ์หรือว่าการอะไรค่อนข้างที่จะนั่นนะครับ ก็เลยเป็นกันว่า กลายเป็นหายากเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าจะห้าพันเหรียญนะครับ แต่ตามหาเนื้อเงินอยู่ไม่รู้ว่ามีเนื้อเงินด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่กระสาบถ้าสร้างเป็นเนื้อเงินนะครับ ตรงใต้นกวายุพักเนี่ยครับเขาจะตอก A นะครับ ตัวภาษาอังกฤษตัว A ใหญ่แล้วก็ตัว G พิมพ์เล็กนะครับ เป็นโค้ดของเนื้อเงิน หรือนะครับ หรืออาจจะ ตอกไว้ตรงจุดอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใต้นก วายุพักนะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับผมชาติล้านเหรียญรอ coin garden ขอบคุณครับ